ฟองตอนนี้เหมือนแบบ ยาสระผมอะ
เป็นเหมือนภูเขาไฟฟูจิเมืองไทยนะคะ คือ
น้องแบบใหญ่มากทุกคนดูดิ สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะช่อง ที พี ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราอะไม่ได้แบบไปเที่ยวนานแล้วใช่ไหมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นวันหยุดพอดีนะคะปิดเทอมของอุ้มเนาะวันนี้อุ้มก็เลยจะไปเชียงดาวนั่นเองค่ะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะเดี๋ยวจะพาไปดูที่พักหลักพันแต่ว่าวิวเนี่ยหลักล้านนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยอุ้มขอแต่งหน้าก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ก่อนอื่นนะคะที่เราจะลงเครื่องสำอางเนี่ยเราก็จะลงสกินแคร์กันก่อนนะคะ ด้วยตัวนี้เลยก็คือเป็นเจลลดสิวดอกดาวเรืองสูตรใหม่ของจุฬาเฮิร์บนั่นเองค่ะ ซึ่งได้พี่มิกทองระยะเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยช่วงนี้อุ้มมีสิวขึ้นนะคะเลยต้องแบบแอบทานิดนึงนะเพราะว่าแบบเห็นป่ะเวลามาต่างจังหวัดของแต่ละทีเนี่ยเป็นคนที่แบบสิวขึ้นแบบตามแก้มตามหน้าผากอะไรเงี้ยเอองั้นต้องใช้ตัวเนี้ยในการแบบลดสิวของเราด้วยละกันแล้วแล้วตัวสูตรใหม่เนี่ยค่ะ คือสามารถทาแล้วไม่ต้องล้างออกได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถทาทั่วหน้าได้เลย หรือว่าจะทาตามจุดก็ได้แล้วแต่เราเลยคือตัวสูตรเก่าเนี่ยค่ะ คือเราจะต้องทานะคะ แล้วก็ไปล้างออก ซึ่งหลายคนเนี่ยรีวิวมาก็คือบอกว่าเอ้ยแบบบางคนก็ขี้เกียจล้างออกใช่ไหมแล้วพอทิ้งไว้นานๆมันก็จะรู้สึกแบบแสบหน้านะคะ ทางจุฬาเฮิร์บเขาก็เลยแบบเปลี่ยนใหม่เป็นตัวสูตรใหม่ตัวนี้นั่นเอง จะอ่อนโยนกับผิวหน้าเรามากกว่านะคะ แล้วก็ไม่ต้องล้างออกเลย คือมันจะสะดวกมากกว่าด้วย สามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ สิวมันก็จะยุบไวมากๆ ใครที่แบบช่วงนี้เป็นสิวแล้วต้องการให้มันยุบไวๆเนี่ย ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ตัวสูตรใหม่นะคะ ก็จะเป็นเนื้อเจลใสๆเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าน้องเนี่ยก็จะอ่อนโยนแล้วก็เบาบางกว่าตัวสูตรเก่านะคะ คือเวลาทาลงไปเนี่ยมันจะซึมง่ายแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าด้วย เขามีสารสกัดจากดอกดาวเรืองที่ช่วยลดสิวอุดตันสิวอักเสบ แถมสูตรใหม่นะคะ เขาเพิ่มสารสกัดจากฟ้าทะลายโจรไข่ขาวแล้วก็ซิงค์ส่วนตัวใช้แล้วรู้สึกว่าแบบสิวยุบลงแล้วก็สิวไม่ค่อยขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะค่อยๆแบบช่วยผลัดเซลล์ผิวต่างๆของเราออกไปด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยตัวเนี้ยพอใช้เสร็จอะมันจะไม่ทิ้งรอยแบบรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวด้วยอ๋อแล้วก็ข้างหลังค่ะตัวซองข้างหลังตรงนี้เนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์แปะใช่ไหมสามารถแกะออกแล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ code ได้เลยค่ะ เป็นการแบบลุ้นสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อแลกของได้เนาะรวมถึงว่าเช็คได้ด้วยว่าเป็นของแท้หรือว่าของปลอมค่ะ แล้วก็ถ้าสงสัยหรือว่าแบบสแกนแล้วไม่ติดอะไรยังไงเนี่ยสามารถแอดไลน์แอดจุฬาเฮิร์บได้เลยค่ะ เขาจะคอยบอกให้นะคะว่าเอ้ยเราแบบทำผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่มีสิวเนาะก็ต้องเจลแต้มสิวในตำนานตัวใหม่ของจุฬาเฮิร์บนั่นเองค่ะ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ทุกสาขาเลยราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเนาะงั้นเดี๋ยวอุ้มไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่ที่พักแล้วกันค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนอะก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ The Campion นั่นเองนะคะ เป็นที่พักของเราในคืนแรกวันนี้เนอะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในบ้านพักกันดีกว่าค่ะ จะให้ดูก่อนว่าข้างนอกเนี่ยจะหน้าตาทรงบ้านจะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งในที่พักของเราเนี่ยถ้าเป็นทรงบ้านแบบเนี้ยคือมีแค่หลังเดียวเนอะแล้วอุ้มก็จองทันพอดีด้วยนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
คือไอ้หลังนี้เนี่ยมันจะสามารถอยู่ได้ทั้งหมดสองชั้นนะคะก็จะมีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนั่นเอง
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่พอเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งแรกคือพอเข้ามาเสร็จเนี่ยอย่างที่เจอเลยก็คือทีวีนะคะคือเขาจะมีทีวีไว้ให้ให้เราสามารถไปแบบว่าเปลี่ยนช่องดูหนังต่างๆของเราได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเตียงนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าบ้านหลังนี้จะมีทั้งหมดสองชั้นใช่ไหมคะก็จะมีเตียงชั้นล่างนะคะ ซึ่งเตียงเนี่ยอุ้มจะนอนกับคุณแม่นั่นเองก็จะแบบสามารถนอนได้สองคนนะคะ แล้วก็ชั้นบนก็จะมีเตียงอีกเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าเรามาดูกันที่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีตู้เย็นให้อันนึงพร้อมกับน้ำทั้งหมดสี่ขวด
ทางด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นแก้วน้ำนะคะเป็นเซตโอวัลตินแบบเซตกาแฟต่างๆที่เราสามารถชงได้นะคะช้อนส้อมเอ่ยแก้วเอ่ย
แล้วถ้าเราขยับมาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเจอตรงนี้นะคะ คือเขาจะมีให้น้ำอีกสองขวดนะคะ มีไดร์เป่าผมแล้วก็เครื่องชงน้ำร้อนนะคะ แบบเอาไว้ต้ม เดี๋ยวไปดูทางฝั่งนั้นกันบ้างดีกว่านะคะ เอ้ยลืมไปเลยว่าทางฝั่งนี้เนี่ยมันสามารถดูวิวได้นั่นเอง ทุกคนอาจจะงงว่าดูวิวยังไงใช่ไหม อันนี้คือมันเป็นเตียงนอน ถ้ามาทางนี้เนี่ยมันสามารถจะดูวิวได้นี่ น้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จริงๆตัวหน้าต่างตรงนี้คือเขาว่าปิดไว้ให้นะคะแต่เมื่อกี้อุ้มอะเปิดไว้ก่อนแล้วมันจะได้ไม่เสียเวลาเนอะเพราะตอนแรกอุ้มลองเปิดแหละมันแข็งมากทุกคนเปิดยากก็เลยเปิดไว้ก่อนนะคะ เราสามารถที่จะดูวิวข้างนอกตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอนช่วงเช้าแบบกินอาหารเช้าอะไรอย่างนี้เนาะรู้สึกว่าแบบวิวอะสวยมากเลยนะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราอะอยู่ในช่วงของแบบตอนเย็นแล้วแสงมันยังแรงมากเลยยังทำให้แบบว่าดูวิวได้ไม่ค่อยชัดขนาดนั้นเนอะอาจจะต้องรอแบบเย็นๆอีกสักนิดนึงให้แดดมันโล่มเนอะไม่ก็ตอนช่วงเช้าก็เดี๋ยวเราไปดูที่ฝั่งนั้นกันบ้างดีกว่าค่ะ ลืมบอกเลยนะคะว่าราคาห้องพักเนี่ยราคาทั้งหมด หกพันแปดร้อย บาทค่ะนอนได้ทั้งหมดสี่คนนะคะมีทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างแล้วก็มีเบรคฟาสต์ตอนเช้าให้กินด้วยค่ะถ้าตื่นไม่ทันก็ไม่เป็นไร ก็เรากินตอนเย็นก็ได้ตอนเย็นเขาจะมีเป็นเซตหมูกระทะให้เราค่ะสามารถทานได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านฝั่งนี้กันบ้างเนาะ อันนี้เขาก็จะแยกไว้ให้ทั้งหมดสองฝั่งนะคะฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นส้วมนะคะแบบห้องน้ำปกติเลยนะคะส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็คือตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นห้องอาบน้ำนะคะแล้วคือจะบอกว่าเย็นมากนี่ก็จะเป็นแบบฝักบัวต่างๆให้นะคะสามารถที่จะปรับน้ำร้อนน้ำเย็นตรงนี้ก็ได้ซึ่งมันดีมากเพราะว่าเรามาช่วงปลายปีใช่ไหมล่ะอากาศมันจะหนาวมากๆเพราะฉะนั้นเราควรที่จะแบบสามารถมีห้องน้ำที่ปรับน้ำร้อนน้ำเย็นได้นะคะแล้วก็ตรงฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นพวกอ่างล้างหน้าซิงค์ล้างมือต่างๆนะคะสามารถแปรงฟันล้างหน้าได้เลยเขาก็จะมีพวก
cotton bud นะคะ แปรงสีฟันยาสีฟันยาสระผมต่างๆก็สามารถใช้ตรงนี้ได้แล้วก็ที่ห้องเนี่ย
คือเขาให้ตัวนี้มาด้วยค่ะ ก็คือเป็นเป็น bubble bath นะคะ คือสามารถลงใส่ในอ่างแล้วก็ตีฟองขึ้นมาได้เลยซึ่งข้างนอกของเราอะมีเป็นสระด้วยนะ เดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างนอกกันเนาะ นี่เราก็สามารถเอานี้ไปใช้ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะออกไปดูวิวข้างนอกกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่พอออกมาแล้วนะคะ ก็อย่างแรกที่จะเจอเลยเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะนะคะ จริงๆตอนมาเขายังไม่ได้เอาเตามาตั้งให้นะคะ เขาเพิ่งเอามาตั้งให้ ซึ่งเราสามารถที่จะนั่งกินแล้วก็ชมวิวแบบพวกธรรมชาติต่างๆข้างนอกได้เหมือนกันเนอะแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่แบบพร้อมแบบนำเสนอมาก ก็คืออันนี้นะคือคือมันจะเป็นสระว่ายน้ำให้นะคะ คือเราสามารถมาเปิดน้ำใส่ได้เลย เราอยากลงมากแต่ว่าตอนนี้คือพันแผลอยู่ไว้ค่อยตอนเย็นๆเนอะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะให้ดูวิวข้างนอกว่าแบบเหมือนวิวหลักล้านนะคะ จะเป็นวิวของที่พักเรานั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับดอยหลวงเชียงดาวนั่นเอง ก็คือเป็นเหมือนภูเขาไฟฟูจิเมืองไทยนะคะ คือน้องจะสูงอันดับที่สามของประเทศไทยเลยเนอะแล้วก็ที่เรียกว่าภูเขาไฟฟูจิเนี่ยคือมันจะสูงเทียบกับแบบก้อนเมฆนะคะ มันจะมันเลยจะมีก้อนเมฆแบบปกคลุมตรงช่วงแบบยอดเขานั่นเอง ซึ่งวันนี้อาจจะยังเห็นแบบไม่ชัดมากใช่ไหมจะต้องรอดูตอนเช้า แต่ว่าถ้าตอนเช้าตื่นทันก็จะถ่ายมาให้ดูค่ะ แต่ถ้าตื่นไม่ทันก็เดี๋ยวจะแปะรูปเอานะคะ แล้วก็ข้างนอกนะคะหลายคนอาจจะว่า เอ้ยทำไมบางหลังเนี่ยมันถึงเป็นโดมใช่ไหม อันที่เป็นโดมเนี่ยก็เป็นบ้านพักเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับของเราเพราะของเรามันคือจะเป็นบ้านหลังนะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบเป็นโดมบ้างไม่ก็เป็นแบบบ้านอีกแบบอีกทรงหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นทรงไม้แบบเนี้ยคือมีแค่หลังอุ้มหลังเดียวเนาะ เนี่ยแต่ว่าอากาศดีมากแล้วก็วิวสวยมากๆถ้าดูแบบรอบๆอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในบ้านกันดีกว่าค่ะ ไปดูชั้นสองกัน งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เขาก็จะมีบันไดให้ขึ้นไปข้างบนนั่นเอง นี่ทุกคน นี่จะให้ดูว่าอันนี้คือเป็นเตียงนะคะ แล้วก็ทางฝั่งข้างนอกเนี่ย จริงๆอ่ะสามารถปิดได้นะคะ แต่ว่าพอเปิดออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นวิวอย่างนี้เลยนะคะวิวด้านนอก ซึ่งจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าตรงข้างนอกเนี่ยไม่มีอะไรกั้นเลยนะคะ คือเปิดแล้วก็ถ้าไม่ดูดีๆเนี่ยก็อาจจะล่วงไปได้เนอะอันนี้ก็เลยเปิดหน้าต่างกั้นไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่หล่นลงไปค่ะ นี่นี่ก็จะเป็นเตียงชั้นสองนะคะ ซึ่งสามารถนอนได้สองคนเหมือนกันเลยนะคะ ข้างล่างกับข้างบนก็จะเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าข้างบนเนี่ยก็จะมีความแคบกว่านิดนึงเนอะแบบตื่นเช้ามาเราสามารถที่จะแบบลุกขึ้นออกมาแล้วก็มาดูวิวทางฝั่งนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเห็นหมอกแล้วก็ภูเขาไฟฟูจิเมืองไทยแบบชัดขึ้นนะคะ ข้างบนก็จะเห็นชัดมากๆเลย ถ้าเราตื่นทันนะนะ
แล้วก็ทางฝั่งนี้นะคะ ก็สามารถลูดได้เหมือนกันค่ะ เอาไว้แบบดูวิวทางตอนเช้าเหมือนกันชึบแทนการแบบว่าเราจะไม่เปิดหน้าต่างตรงนี้เนอะแล้วก็มาดูวิวทางฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เปิดหน้าต่างดูได้เหมือนกันเลยเนอะทางฝั่งนี้นี่ก็จะเห็นแบบภาพมุมต่างๆได้เยอะมากๆเลย
คือรู้สึกว่าที่พักนี่ครั้งนี้เนี่ยก็คือแบบดีมากเลยนะแบบวิวสวยแล้วก็ต่างๆคือดีมากๆเลยนะคะแล้วแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็มาช่วงที่แบบอากาศมันยังแบบเย็นๆอยู่ไม่ร้อนจนเกินไปแล้วก็ไม่หนาวจนเกินไปด้วยนะก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยโอเคเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันดีกว่าค่ะ
ก็ นะคะ ตอนนี้อุ้มก็คือไปเปลี่ยนชุดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นชุดนี้นั่นเอง แต่ก็คือพอเปลี่ยนเสร็จเนี่ย ตอนแรกมันยังสว่างอยู่ใช่ไหมตอนนี้คือมืดแล้ว มืดแบบมืดมากๆนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ยังเล่นได้ ซึ่งตัวสายที่เราได้มาค่ะ คือมันจะสามารถปรับเป็นน้ำอุ่นแล้วก็น้ำน้ำเย็นได้นะคะ นี่ก็คือปรับเป็นน้ำเย็นเรียบร้อย เอ้ยน้ำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันค่ะ อ่ะห้ามอัดแรงนะ <laughs> ห้ามอัดแรงนะคะ
กล้องกันน้ำ
<laughs> เอ้ยเขามีไอ้นี่ให้ดิ อะไรนะ
เออ
เขามีไอ้นี่ให้
บีบให้หน่อย
นี่เดี๋ยวเราจะเทลงไปนะคะ บอกว่าเป็นทำฟองสบู่แบบผงผสมสารสกัดจากว่านหางจระเข้และน้ำมะพร้าวช่วยลดอาการแสบร้อนของผิว แต่ว่าไม่ได้บอกให้บอกว่าใส่น้ำเยอะน้อยแค่ไหนเขาคงเขาคงคิดว่าเออก็คงคิดได้แหละว่าไม่ต้องใส่เยอะ <laughs> เพราะว่าเราแบบใส่เยอะเกินอะไรเงี้ยเออ
หอมไหม
แต่หอมนะมันจะเป็น feel กลิ่นเหมือนผ้าเปียกที่ชอบซื้อมาใช้ทุกคนนึกภาพออกว่าเป็นผ้าเปียกถุงที่มันเป็นสีชมพูแล้วข้างหน้ามันจะเป็นรูปแบบ เด็กใส่แบบผ้าอ้อมเนี่ยเออคือมันเป็นกลิ่นอย่างนั้นเลยเว้ย
ว่ายน้ำดิ
ว่ายน้ำ
ฟองตอนนี้เหมือนแบบ ยาสระผมอะ
เหมือน
สระผมแล้วก็ล้างในน้ำเนี่ย
ในหัวนึกถึงเวลาไปว่ายน้ำบ้านในสระแล้วมันจะชอบมีคนที่ชอบบ้วนน้ำลายลงไป
อีหี
ก็อย่างนั้นอะ โคตรอุบาท
จะอ้วก
<laughs> เย่
หิวข้าวยัง
หิวข้าวแล้วเพราะฉะนั้น เราจะไปทำแผลแล้วไปกินข้าวกัน
กินข้าวเลยเหรอ
ใช่
โยนอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่มีใครเห็น ใช่ไหม
แช่น้ำแค่นี้เองเหรอ
ใช่เพราะว่า เพราะว่ามันแบบว่าเราเจ็บแผลอยู่ไงแล้วแม่บอกว่าในกระเบื้องตรงเนี้ยมันแตกเยอะเพราะฉะนั้นเราควรจะระวังแล้วก็คือไม่ทำแผลค่ะแล้วไม่กินข้าวเพราะว่าหิวข้าวมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไป อาบน้ำกันดีกว่าค่ะ แล้วก็ไปทำแผลแล้วก็ไปกินข้าวค่ะ ก็ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราว่ายน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะแบบไปเล่นน้ำมาเนอะตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งทุ่มกว่าแล้วใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นเรามากินข้าวกันดีกว่า ระหว่างที่เราหมุนนะคะคือจะมาพูดถึงแบบอากาศตอนช่วงดึกๆนะคะ ตอนนี้คือเป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆใช่ไหมแล้วอากาศคือดีมากคืออากาศแบบหนาวนะคะ ก็เลยไปเอาเสื้อหนาวมาใส่นะคะหลายคนจะงงว่าเออทำไมถึงใส่เสื้อเป็นเสื้อกันหนาวอย่างนี้นะคะคืออากาศมันหนาวมากทุกคนแล้วแบบข้างในห้องก็คือเปิดแอร์แล้วพอออกจากแอร์มาข้างนอกก็คือมันก็หนาวกว่าเดิมอีกบรรยากาศดีมาก แล้วก็หนาวมากๆด้วย ก็ตอนนี้นะคะอุ้มก็คือตื่นนอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะเป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันที่สองนะคะ คือวันนี้เนี่ยก็คืออุ้มไปแต่งหน้าแต่งตัวทุกอย่างเสร็จมาเรียบร้อยแล้วเนอะแล้วก็ออกมากินข้าวนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าคุณแม่นะคะอยากกินร้านนี้แบบต้องนานแล้วเนอะแบบอยากมามากๆก็เลยเออไหนๆก็มาเที่ยวแล้วนะคะ ก็เลยพาคุณแม่มากินด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็คือเป็นปูอลาสก้านั่นเองนะคะ ประมาณแปดกิโล ซึ่งอันนี้นะคะเขาจะมีเมนูมาให้อุ้มก็สั่งเป็นอันนี้ไปนะคะ ก็คือเป็นถาดยักษ์พรีเมียมนั่นเอง คือน้องก็จะแบบใหญ่มากๆนะคะ เป็นอันบนสุดของเขาเลยเนอะประมาณ สี่พันห้าร้อย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้ามน้องนะคะ ซึ่งแบบจะให้ดูว่าแบบมันใหญ่ขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้กรรไกรที่เขาให้มาเนี่ยตัดได้เลย อืม จิ้มกับซีฟู้ดแล้วก็ทานได้เลย อืม ดีอันนี้ก็คือเป็นกุ้งล็อบสเตอร์นะคะ ให้เทียบกับหน้าก็คือแบบน้องแบบใหญ่มากทุกคนดูดิ ให้ดูว่าแบบตัวกุ้งคือใหญ่มาก ให้เทียบกับมือก็คือใหญ่กว่ามืออุ้มอีกอะแกะไงอะ แม่มันแกะเหมือนปกติปะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้ามกุ้งนะคะ ก็คือใหญ่มาก แบบให้เทียบกับมือ แบบใหญ่มากทุกคน ก็นะคะหลังจากที่อุ้มกินข้าวเสร็จเรียบร้อยเนาะตอนนี้อุ้มก็เลยแวะมาที่ไร่ชาลุงเดชนั่นเองนะคะเนื่องจากว่าอุ้มเป็นคนที่ชอบกินชามากๆทุกคนรอบตัวจะรู้ตลอดนะคะแล้วก็อยากจะมาด้วยนะคะก็เลยเอองั้นมาไร่ชาละกันจะได้มาแบบกินเค้กด้วยกินน้ำแล้วก็ถ่ายรูปนิดหน่อยนะคะอย่างที่เห็น insert ไปเมื่อกี้เลยเนาะมีการถ่ายรูปไปให้ดูบ้างเล็กน้อยเนาะคลิปเชียงดาวของอุ้มนะคะก็จะประมาณนี้เนาะอย่างที่เห็นไปเลยว่าแบบที่พักหลักพันแต่ว่าวิวหลักล้านเลยนะคะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปเราดูกันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวอุ้มไปกินชาก่อน